บิ๊กโจ๊กจะถอยแล้ว ทนายอนันต์ชัยรับมีใบสั่งปริศนาให้เบรกทำคดีนี้ โดนขู่ให้ระวังตัว ลั่นรอเจอเซอร์ไพรส์ 5 ตุลาคมนี้ วันที่ 2 ตุลาคม ทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบ.ตร.และทนายความของตำรวจ 8 นาย ที่ถูกออกหมายจับเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ เปิดเผยว่ายอมรับหลังจากที่รับทำคดีของบิ๊กโจ๊กและตำรวจ 8 นาย มีบุคคลปริศนาติดต่อตนเองมา เพื่อขอให้ไม่ทำคดีของบิ๊กโจ๊กและ 8 ตำรวจต่อ ซึ่งตนตอบไปว่าไม่ได้ ตอนนี้เรารบกันอยู่ จะให้หยุดทำได้ยังไง ไม่สงสารตำรวจทั้ง 8 นายหรอ น้องๆทั้ง 8 คนนั้นถูกรังแก รวมถึงบิ๊กโจ๊กด้วย เราจะไปหยุดได้ยังไง เราก็ต้องต่อสู้ต่อ ต่อมามีรายงานว่าพยายามถามถึงรายละเอียดว่าใบสั่งดังกล่าวนั้นเป็นอย่างไร มาจากใคร ด้านทนายอนันต์ชัยไม่ยอมเปิดเผยเพียงสั้นๆว่าเข้ามาปรึกษาพี่ว่าให้หยุดได้ไหม เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะสู้ต่อยังไงต่อ จะกังวลหรือไม่ที่มีคนมาพูดขอให้หยุดทำคดีนี้ ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าไม่สะทกสะท้านเลย ตนผ่านมรสุมมาเยอะแล้ว ไม่วิตกกังวลเลย และขอให้รอบิ๊กเซอร์ไพรส์ในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ รวมถึงตนได้โพสต์ข้อความถึง 2 โพสต์ โพสต์แรกที่ว่าธนูเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนี่ยวและตรงๆเป้าหมาย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนอีกโพสต์เป็นหน้าแชทไลน์ที่ทนายอนันต์ชัยส่งสติกเกอร์ไปว่าผมทนายสายชนสู้ไม่ถอย และเขียนข้อความประมาณว่าผมทนายสายชนสู้ไม่ถอย ใครก็โน้มน้าวผมไม่ได้ นอกเสียจากผมถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งทนายความของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กอัคนีเทพแห่งไฟเท่านั้น ทุกอย่างถึงจะจบ เมื่อถามว่านัดกับมินนี่มาสอบถามรายละเอียดหรือไม่ ทนายอนันต์ชัยบอกว่าพยายามติดต่อมินนี่อยู่ เพราะตนเองก็อยากจะคุยและทราบรายละเอียดทั้งหมด แต่ก็ยังไม่ได้นัดกันสำหรับความเคลื่อนไหวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กล่าสุดมีรายงานว่าทำหนังสือลาราชการต่ออีก 3 วัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 ตุลาคม และไม่มีใครทราบว่าลาไปทำภารกิจอะไร คาดว่าจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 5 ตุลาคมนี้